อันนี้เป็น 1,000 บาทแล้วนะ <laughs> อีแม่ยังบ่ฮู้อีก เอาให้อีแม่กิน อีแม่ถามว่า เอาแนวกินนะ สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษเนาะ เป็นวันเกิดของน้องเองเนาะ แล้วก็ในมื้อนี้เปียก็อยากได้เค้กจักก้อนหนึ่งเนาะ แต่ว่าอยู่บ้านเปียก็บ่ขาย ฉะนั้นมื้อนี้เปียก็ต้องลุยไปเนาะ ลุยไปอุดมไซเพื่อคนสำคัญของเฮาเนาะ ในวันเกิดปีนี้เนาะ เปียก็อยู่กับพ่อแม่อยู่เฮือนเนาะ ก็เลยว่าอยากเซอร์ไพรส์อีแม่เนาะ เพราะว่าอีแม่นี่นะตั้งแต่เกิดมาเนาะ ลาวบ่เคยเห็นเค้ก อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเปียจิบอกว่า เอ๊ะ อันนี้แม่นหยังเค้ก ลาวก็บ่ฮู้จักเนาะ แต่มื้อนี้เปียก็อยากให้วันพิเศษ ลาวก็จิจัดให้คนพิเศษเนาะ อยากให้แม่ฮู้จักคำว่าเค้กนี่เป็นแนวใด แล้วก็อยากให้อีแม่ลองกินเบิ่งเนาะว่ามีรสชาติแนวใด เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาอีแม่บ่เคยเห็น แล้วก็บ่เคยกินเนาะทุกคน เป็นแนวใด ทุกคนสามารถติดตามรับชมได้เลยเด้อ ในตอนนี้เปียก็มาเลือกเค้กเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อพิเศษ ก็คือมื้อวันเกิดเปียนั่นเองเนาะ แต่ว่าเค้กแต่ละอันก็แบบงามแฮงหั้นนะ เปียก็บ่ฮู้ว่าสิเลือกเอาตัวใดดีเนาะ <laughs> ทุกคนมาเลือกช่วยเปีย ว่านี่บ่เป็นหยังติ
อยู่ไสกะ
อยู่เมืองลา แต่ว่าอยู่นอกนี่ อยู่แคน
นอกเมืองลา
แม่นแหละ ซื้อเค้กได้แล้วเนาะ บ่ฮู้ว่าเปียสิสามารถเอาไปฮอดบ้านในสภาพเดิมแนวนี้ได้บ่เนาะ เพราะว่าอยู่บ้านก็ไกล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ทางบ่ดีหลายหั้นนะ ย้านเปียเอาไปบ้านแล้วก็ <laughs> เละหมดก่อนเนาะ เป็นแนวใดก็ต้องเอาไปเนาะมื้อนี้นะ ตอนนี้เปียก็จิกลับบ้านเนาะ แต่ว่าก่อนกลับบ้านหั้นก็มาแวะน้องชาย เพราะว่าลาวเฮียนอยู่ แล้วก็บ่แม่นแต่วันเกิดเปียเนาะ มื้อนี้เป็นวันเกิดของน้องชายเด้ ก็เลยว่าซื้อเสื้อมาต้อนให้เพิ่นเนาะ แต่ว่าบ่ได้ซื้อเค้ก ที่เปียซื้อเค้กก็บ่ได้ซื้อให้ตัวเองเด้เนาะ เพราะว่าเปียซื้อเค้กให้อีแม่ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาอีแม่บ่เคยกินเค้ก <laughs> ครั้งแรกเนาะ <laughs> ສະບາຍດີ. ອັນນີ້ແມ່ນນ້ອງຊາຍເນາະ ນ້ອງຊາຍຫຼ້າ ແຕ່ວ່າສູງກວ່າເອື້ອຍແລ້ວ. <laughs> ເບີ 44 ມາຢາເລ 42 ໄວ້ຫໍ 40 ໄວ້ 42 ທີ່ບໍ່ເຄີຍລະເນາະ. ເຂົາໄດ້ຫວານເນາະ ສາວເທຍແນ່ ທີ່ບໍ່ທີ່ຈະເລີ່ມມາເມື່ອຫາໄດ້ຈະໄດ້ບໍ່ມີຄົນເຍອະ ມັນກໍສາວເສຍເນາະ ເຂົາເຊື່ອແລ້ວ. ແຄ່ມັນຢູ່ເລີຍເດ້ ມັນຄືເຮົາເດ້.
ໄປຢູ່ເລີຍ.
ຈຳເປັນເຢແຕ່
ໃຈເດີ
ຕັ້ງໃຈຮຽນເດີ. ແຫຼະ ມາຄືຮອດກອດເດີ
ກອດເດີ.
ຕັ້ງໃຈຮຽນເດີອາລີ. ມື້ໃດຊິເສັງແລ້ວນີ້ ໃຫ້ເວລາຕອນໃດ?
ເດືອນ 7 ພຸ້ນເດ້ ເຂົາເລື່ອນໄປ.
ຕໍ່ໄປເຮົາກໍເຈີກັນຢູ່ບ້ານເດີເນາະ. ໃນຕອນນີ້ເປຍກໍມາຮອດເຮືອນແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ຕໍ່ໄປເຮົາກໍຊິມາເຊັກເບິ່ງເຄ້ກຂອງເຮົາວ່າຍັງຄືເກົ່າບໍ່ເນາະ ເພາະວ່າທາງມັນບໍ່ດີແຮງ ຢ້ານໜ້າເຄ້ກມັນຈິເພເນາະ ຈິເລະເນາະ. ເຮົາເບິ່ງນຳກັນວ່າຍັງດີບໍ່. <laughs> ເມື່ອກີ້ເປຍກໍຈັກເຄ້ກມາເນາະ ແຕ່ວ່າອີ່ແມ່ກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນ ແລ້ວກໍລາວຖາມວ່າ ໂອ້ຍ ຊື້ເຄື່ອງແມ່ນຫຍັງລູກ ແບບເຍອະແຍະໄປໝົດເລີຍຫັ້ນນະ ແບບຊື້ມາຫຼາຍຢ່າງເນາະ ແຕ່ວ່າເຄື່ອງທີ່ຈຳເປັນ ສ່ວນຫຼາຍຊື້ສິ່ງທີ່ຢູ່ບ້ານບໍ່ມີເນາະ. ແຕ່ວ່າອີ່ແມ່ກໍເວົ້າວ່າ ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງຄືວ່າໃຫຍ່ແທ້ຊີ້ນະ ເພາະວ່າອີ່ແມ່ບໍ່ເຄີຍເຫັນ. ແຕ່ວ່າເປຍກໍຍັງບໍ່ບອກເທື່ອ ເປຍກໍບອກແຕ່ວ່າເຄື່ອງລູກທີ່ຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ເນາະ ແຕ່ວ່າອີ່ແມ່ບໍ່ຮູ້ວ່າເປຍຊິມາເຊີໄພອີ່ແມ່. <laughs> ເຮົາເຊັກເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ໂອເຄ ເຮົາໄຂນຳກັນເລີຍເນາະ ໄຂເບິ່ງນຳກັນເລີຍວ່າເປັນແນວໃດ. ລົ້ມແທ້ບໍ່ໄດ້ລົ້ມເນາະ ແຕ່ວ່າທາງມັນບໍ່ດີຫັ້ນນະ ຢ້ານໜ້າເຄ້ກບໍ່ຄືເກົ່າເນາະ. ສະນັ້ນເປຍກໍຊິພາທຸກຄົນເບິ່ງກ່ອນວ່າເປັນແນວໃດ. ເປັນແບບນີ້ເນາະ. ໜ້າມັນກໍໂອເຄ ແຕ່ວ່າເບື້ອງນີ້ຫັ້ນນະ ເບື້ອງນີ້ຫັ້ນນະ ມັນເລະ ມັນເລະເນາະ ເລະໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ. ຕອນນີ້ເຮົາຊິແຊ່ໄວ້ຢູ່ຕູ້ເຢັນກ່ອນເນາະ ແລ້ວກໍຈັກໜ່ອຍ ຈັກໜ່ອຍຊິເຊີໄພອີ່ແມ່. <laughs> ตอนนี้ก็แลงแล้วเนาะ เฮาก็จะต้องได้เกียมเครื่องเพื่อจิไปเซอร์ไพรส์อีแม่เนาะ อันนี้นะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็นเงินที่เปียทำงานมาเนาะ ก็เลยว่ามื้อนี้เป็นวันพิเศษ แล้วก็อยากเซอร์ไพรส์อีแม่ แต่ว่าถึงว่าจะน้อยเนาะ อันนี้บ่น้อยแล้วนะ สำหรับเปียก็ อันนี้เป็น 1 ล้านบาทแล้วนะ <laughs> 1 ล้านกีบเนาะ เดี๋ยวเปียจีเซอร์ไพรส์วิธีใดก็ทุกคนสามารถติดตามได้เด้อ เปียก็จะเอาใส่อยู่ถุงยางเนาะ แล้วก็ ตอนนี้เฮาจิเอาขนมสามแจเนาะไว้อยู่ลุ่ม แล้วก็จิเอาเงินใส่อยู่ในเนาะ แล้วก็จิเอาขนมปก เพื่อบ่ให้เห็นเนาะ ตอนนี้เฮาจิปิดเคียงเนาะ เพื่อจัดวันเกิดให้อีแม่ จัดวันเกิดให้เปีย จัดวันเกิดให้อีแม่
哎呀。
ให้อีแม่มาเบิ่งเนาะว่ามีขนมจักถุง
Maqsiq nae guiqhaw-awr
Maqsiq laer tiq
<laughs>
Yurdov, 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 yurdov,
哎，你苗头，
Smq bae-awr, aqnyir aqyuif tae yawr-ir.
Ngaq bae.
Teugar ni ciq-anr taq jan. Yurdir haw taq jan laer.
Khoerlaf. Aqjeq jan siqnya ni.
Yurdov haw aqjeq-anr laer.
Yurdov.
Irmae ยังบ่ฮู้ว่ามี
Ngaq zaq iqnan sirlav gha-aer uvtaq-anr. Sirlav gha-aer uvtaq-anr nya. Nawq mir hu laer-aq, myawq ur jawr-eu gha-eu.
Aqma tiq khof mar gaq.
Gaq nawq-aer saqpar.
Myaq mawr haw aqma ghawr saef lanr aqma haer pur tiq tanr-eu haw. Nawq yur lar nae aqma myaq mawr gha nae ghawr saef lanr armyav jar aqma
yur haw armyav haw.
Nyiq jar nyiq jar geu tiq saer tiq saer.
โอเค ให้น้องให้กินก่อนแม่
Tiqghae
tiqghae nar tiqghae tiq
Or, aqma tiq lanq tiqpov mr haw, nawq nymr lar tiq lanq mr gha nae aqma ghawr saef lar. Mr haw laer aqma mr byan-eu. Nawq nymr maqghawr nar tiq lanq aqma mr haw.
Ghawr saef mir-a.
Ghawr saef mir-a, ghawr saef mir-a. Tiqpov mr haw ni nawr tiq mr haw ghawr saef mir-a.
ที่แม่ว่าบ่เคยเห็นเงินล้าน
หนึ่งเนาะ
จะอยู่ไปใช่จ้ะ
กิน
ไหมนะ กินมากไหม กินขนม
กิน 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 กิน
Zaqle-awq de, zaqle-awq de,
Aqsar ir jar aqjeq mq ma gar. Aqdui jar, khardawq mawq yaeq kur gar tur. Khardawq mawq yaeq aqjeq.
Arnaq arnaq ha.
Aqyawf ghaq paqjeq le.
ตอนนี้เนาะ คือทางหน้าเพิ่นกำลังกินหมากไม้ กำลังกินขนมเนาะ แต่ว่าตอนนี้เปียสิพาทุกคนไปเข้าห้องเนาะ
ห้องเอา
เข้ามาไต่เที่ยวอยู่ห้องเปียเนาะ ข้างนอกแม่กำลังกินอยู่ ที่จริงก็เป็นวันเกิดของเปียเนาะ แต่ว่าเปียอยากจัดให้อีแม่ เพราะว่าอีแม่ตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยได้เห็นเค้กเนาะ มื้อนี้อีแม่ก็ได้เห็นเค้กเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์อีแม่นำกัน ตอนนี้เขาจะออกไปแล้วนะทุกคน ດຽວเปียสิให้พ่อแม่ทายเบิ่งเนาะว่านี่แม่นหยัง Aqjeq siqnya mir-a. <laughs> เปียถามว่า อันนี้แม่นหยังเนาะ ถามอีแม่ อีแม่ว่าบ่ฮู้ อีแม่บ่เคยเห็นจักเทื่อ อีแม่ก็งงอะนะ แบบงงๆ อยู่ Aqda maqnawr siqnya ba?
Maqsiqnya-anr duq.
Maqsiqnya. Daqdaq aqjeq-anr siqnya ba? อันนี้พ่อเนาะ อันนี้พ่อลงเนาะ พ่อก็บ่ฮู้ ลุงก็บ่ฮู้เนาะ อีแม่ก็บ่ฮู้ Khoergar heu-aq cake laer kur nga. Aqduimaf gar-aq maqjav nmr-aq cawqduq cawqdui gar laer-aq, วันเกิด laer arnan daef-eu yawqghaq zaq yawqghaq aqda ma daef-eu arnan keuv-anr naeq nar heujeq yur yur laer baw lanr. Taer nawqha tiqpov-anr mawr haw ghae, nawqha mawr haw laer yur-aq de.
Nawqha daef arnan aqma maqsiq nya lanr le, nawqha yawqghaq siqnya naeq ngawq. Arkhof arnan nga. Maqsiq nya nga. Nawmaf yawqghaq daef yawqghaq siqnya par noeqtaq nae khoer yur yawqghaq mawr tiq siq.
ให้อวยพร เอาให้เอื้อยเป็นหยังก็เว้าแม่
<laughs>
ที่จริงก็ซื้อเค้กก็มีมีดเนาะ ยาน แล้วก็ถ้วย ถ้วยจาเจียหั้นน่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่มี เปียก็เฝ้าแด่เนาะ บ่ได้ถาม คิดว่ามีอยู่ในแล้วฮู้ อยู่ในกับแล้วฮู้ แล้วเขาเจ้าลืมเอาใส่ให้บ่ หรือว่าตังค์บ่มีบ่ บ่แน่ใจเนาะ เปียก็เลยต้องเอามีดที่อยู่เฮือนเนาะ ใส่ บ่เป๊ะ บ่เป๊ะ
บินไปบินมา
มา มา ได้ยังอ่ะ ได้ยัง <laughs> อีแม่ยังบ่ฮู้อีก เอาให้อีแม่กิน อีแม่ถามว่า เอาแนวกินนะ อีแม่คิดว่ามันจะกินบ่ได้หั่นน่ะ คิดว่าจะได้เอาทิ้งมันน่ะ
Arjir kaqmawr jeq laqkhaq caer nga. Yawr nae arkhof arnan, arkhof arnan daefle deuq, khoernan keuv-ar nae janr deuq zir bawni bijawr nga. Kar pyurshuir ha ghawqmya bi cawq-a bi cawq-a. Aqjeq jar aqjeq bi gha, aqjeq jar aqjeq bi tsaq ni laer bijawr ma. Yawqghaq daefle arnan laer janr la.
Aqda ma shaq hawq maqpar shaqcaev zaq keuv-a laq.
ที่จริงก็เปียก็ว่าอยากซื้อมาหลายก้อนเนาะ เพื่อว่าคนอยู่บ้านก็แบบบ่เคยกินหั้นนะ อยากให้ทุกคนได้กิน แต่ว่ามื้อนี้ก็เอามาบ่ได้เนาะ แบบฝนตกหั้นนะ ขนาดเปียเอามาแต่ก้อนเดียวก็บ่ได้เนาะ ย้านจับบ่ได้หั้นนะ เพราะว่าทางมือได้ แล้วก็ย้านมันจิเละได้หั้นนะ มีแต่โอกาสหน้าเนาะ ถ้าถือยามฟ้าแดด เราก็จึงค่อยเอามาหลายๆ แล้วก็กินนำกันหลายๆ คนเนาะ มื้อนี้ก็มีแต่ส่ำนี้เนาะ เล็กๆ น้อยๆ ที่บ่มีหยัง แต่ว่ามีความสุขที่สุดเนาะ เพราะว่ามีพ่อแม่ลุงป้าอาวอา มีน้องๆ เขาเจ้ามากินเค้กนั้น โอ้ มื้อนี้แซ่บหลาย <laughs> หลายคนกินแล้วว่าแซ่บหลายนะ
เอามือจกเอาซะ
ตอนนี้เนาะ ที่จริงเฮาก็กินอยู่ลุ่มแล้ว แต่ว่าปู่กับย่าเพิ่นก็เฒ่าแล้วก็ลงมาอยู่ลุ่มก็เมื่อยค่ะ ต้องเอาเค้กไปให้ปู่กับย่าชิมเบิ่งเนาะ เนื่องจากว่าเขาเจ้าก็บ่เคยกินจักเทื่อเนาะ ตั้งแต่เกิดมา <laughs> แม่น อ๋อ ก็เค้กแล้ววะ เทื่อชิมหน่อย แซ่บบ่
อร่อยมาก
อร่อย อร่อย
เอาไปให้คนเฒ่าเยอะ คนหนุ่มกิน มีแข้วแล้ว
เดี๋ยวเราเด โอ้ ปู่เฮาเฒ่าละล่ะเนาะ ทุกคนยังแต่งกินอยู่ตอนนี้ อีพ่อก็แกง อีปู่ก็แกงผัก ผักหยังบ่อาเจ คนอยู่เลย โอ้ ผักกาด บ่แม่นผักกาด ผักงออยู่ไฮ่หั้นนะ ไอ้อะ ย่าถามว่าแม่นหยังคือว่าบ่น่าแซ่บแท้หั้นน่ะ
ตัวนี้เที่ยงไงบ่ต้องมาแม่
ย่าว่าตัวเองสิกินมะม่วงอันนี้บ่เคยเห็นจักเทื่อ บ่กล้ากินมาเลย Aqjeq-anr laer guv-a jeq-aq. Bawqcoer hawq-anr le. Dzaq, dzaq. Aqjeq maqdzaq haw ghae nae maqkuir ja laer nae. <laughs> มาได้ชิมแล้วก็แซ่บโอ้ มาเลย Maqdzaq haw ghae yaq maqkuir maqkuir laer nae. <laughs> เบิ่งแล้วก็บ่น่าแซ่บหั้นน่ะ ก็เลยเว้าว่าบ่แซ่บ แต่ว่าตอนนี้ได้กินแล้วก็แซ่บหลาย <laughs>
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องบ่แซ่บ โซ่ก็บ่ฮู้เนาะ
เดี๋ยวคือมีอ่ะ Yur-aq ma yur-aq. Ngar kuq naeq nya. Teugar taeq-aer bi arnawr bi maqkuir nar. Nyiq kuir-aer-awq miqdzaq ghae nae kuir shir taq.
Khoerjeq jeq maqheuq ghae taef nawq-aer ya nar gur paw ter gur-a
<laughs> อันนี้ก็เป็นหมากไม้ แต่ เราว่า โอ้ เป็นตาขี้เดียดแท้ แม่นหยังมุนๆ หั้นน่ะ เราว่า โอ้ บ่น่าแซ่บอันนี้ Aqyawf nar myav pov ler dzaq haw le. Tiqpov maqdzaq haw. <laughs> เปียถามว่า ย่าเคยกินจักเทื่อเนาะ ย่าว่า อ๋อ จะกินเท่าไหร่ ขนาดเห็นก็ยังบ่เคยเห็นมานี่ Aqyawf nar myav pov ler
<laughs>
ปูว่าย่าก็พอดีได้ 70 ปีเนาะ แต่ว่าคือว่าหั้นแหละเนาะ คืออาข่าก็บ่มีการจัดวันเกิดแม่นหยังต่างๆ เด้ แล้วก็ย่ากับปู่ก็บ่เคยเห็นมาก่อนหั้นน่ะ ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเคยเห็น แล้วก็เคยกินเนาะ <laughs> ได้ไหมอ่ะ อยากบ่นั่นน่ะเนาะ <laughs> ปู่ว่า เออ จักหน่อยจึงค่อยกิน บ่ทันมื้อนี้ โอ้ บ่เป็นหยัง <laughs> กินเดี๋ยวนี้ Yawkuir mya, aqjeq gui nya. โอ้ ปู่ว่าแซ่บหลาย <laughs> Armyav pov laer aqbawr nawr dzaq haw le. Mawr haw ma.
Armyav pov mawr dzaq haw ma.
<laughs> ปู่ก็บ่เคยเห็น แล้วก็บ่เคยกินคือย่าเนาะ แสดงว่าเทื่อนี้ก็เป็นครั้งแรกเลย เอาไปเดี๋ยวเลยนะ ลูกก็เจ๊แดง เอาซื้อมาให้มีเบียร์แท้ๆ น่ะ <laughs> ของขวัญวันเกิดเนาะ บ่เคยได้จักเทื่อ มื้อนี้ก็ได้โซฟี โซฟี พอดีหมดเดือนหน้าสิลงก็บ่มี อันนี้ ขอโทษเด้อค่ะ
บ่มีหยังสิให้เอ้ย มีแต่อันนี้แหละ ขอให้โชคดี ขอให้รวยเด้อ
ขอบใจ ได้ของขวัญได้โซฟีสองถุง โอ้ย ขอบใจ ขอบใจน้องชาย ผู้บ่าวน้อยเนาะ Maqdzaq nar paersiq heu har dawr nar. Dawr
mae.
Dawr dawr.
ตอนนี้เฮาก็กินเสฉวนเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็บ่มีหยัง มีแต่ว่าซื้อเค้กมาให้อีแม่เป่า แล้วก็หลังจากนั้นก็ซื้อเส้นหน่อยนึง แล้วก็ให้น้องๆ เขาเจ้าต้ม เปียก็กินส่วน ตอนนี้ก็หม้อที่ 1 ก็หมดแล้ว แต่ว่าตอนนี้หม้อที่ 2 ก็กำลังจิหมด เพราะว่าหยัง เพราะว่าหลายคนกินแล้วก็แซ่บแฮงเนาะ เขาว่าจิกินโตนี้แล้ว แล้วก็จิออกโตไก่คนละโตว่าซั่นนะ <laughs> ถ้าเว้าแท้เปียก็จิดีใจเนาะ แต่ว่าเขาน่าจิเว้าหยอก <laughs> กะคืนนี้ก็จะบ่มีหยังหลายเนาะ มีแต่ว่ากินเสฉวนแล้ว แล้วก็นั่งเล่นตามภาษาบ้านนอก นั่งเล่นเบิ่งหนัง แล้วก็จิกลับไปนอนเฮือนไผเฮือนลาวเนาะ คลิปนี้ก็เปียขอลาไปก่อนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เปียแด่เด้อ พบกันในคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบายทุกคน.